เดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้าแท่นตัดเทปนะครับ ตัวนี้ของยี่ห้อตราช้างนะครับ Elephant ตราช้างนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น L02 นะครับ เป็นตัวแท่นตัดเทปตัวแกนใหญ่นะฮะ มันใช้แกนใหญ่ 3 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้แกน 1 นิ้วได้เลย คือสามารถซื้อตัวเดียวได้ 2 in 1 ได้ทั้ง 2 อย่างนะครับ ได้ทั้ง เทปแกนเล็ก แล้วก็แกน เล็กแกนใหญ่นะครับ ได้ทั้ง 2 ไซส์เลยของตัวรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ 2 รูปแบบนะครับ ของตัวตราช้างตัวรุ่นนี้นะครับ รองรับไซส์เทปนะครับ ก็ได้ 3 ขนาด นะฮะให้ดูขนาดเนื้อเทปกันนะครับ ตัวนี้ครึ่งนิ้ว3ส่วน4และก็ 1 นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้ครบเลยทั้ง 3 ไซส์ 3 ขนาดนะฮะ แล้วก็ใส่ได้ทั้งแกนเล็กแกนใหญ่เลยนะฮะ คุ้มค่าสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวรุ่นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินนะฮะ ตัวนี้ มาดูกันนะครับว่ามัน จะใส่ได้ทั้ง2แกนใส่อย่างไร นะครับ ก็ตัวนี้มาดูกันก่อนนี่ มันจะมีให้แยกกันมานะฮะตัวนี้ ถ้าต้องการ ตัวเทป แกนใหญ่นะฮะ ก็ใส่อันนี้ประกอบเข้าไปก็จะได้เป็นเทปแกนใหญ่นะฮะเวลาประกอบก็ต้องดูนะฮะมันมี ด้านเล็กด้านใหญ่นะฮะก็ต้องใส่ให้มันถูก ถ้าใส่ด้านใหญ่ไปมันจะใส่ยากนะฮะต้องใส่ด้านเล็กนี่มันจะลงพอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่กับเทปแกนใหญ่นะฮะ เอามาใส่กับเทปแกนใหญ่นะครับตอนใส่เทปก็เหมือนกัน นะครับ ตอนใส่เทปก็ต้องดูเหมือนกันนะครับตัวนี้มันก็มีด้านเล็กด้านใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเวลาใส่มันจะใส่ง่ายนะฮะถ้าใส่ผิดข้างนี้มันก็ จะใส่ลำบากบางท่าน อาจจะสงสัยว่าทำไมมันใส่ยากจังเลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะท่านใส่ผิดด้านมากกว่า นะฮะถ้าใส่ถูกมันก็จะลง พอดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแกน ตัวหน้า1 นิ้วนะครับตัวนี้ ก็ใส่ ได้ปกตินะครับไม่คับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูการใส่ แกนเล็กนะฮะแกนเล็กก็ง่ายๆนะฮะ ก็ถอด อันข้างในออกนะครับ แล้วก็มาใส่แกนอันนี้ นะฮะ แล้วก็ใช้ตัวม้วนเล็กได้ นะครับก็ถือว่าสะดวกเลยได้ทั้ง2ไซส์นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตัวรุ่นนี้ซื้อมาทีเดียวก็คุ้มเลยนะครับ เอาละสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็ให้ดูรายละเอียดกันเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่อยากได้ซื้อครั้งเดียวได้2ไซส์เลยก็ตัวนี้เลยนะครับ ของตัว ตราช้าง L02 นะครับ